3 เท่ากับ 9
7 5
ว้า
9
โอ
กูโดนกูโดน้กูโดนกูโดนเต็มเต็ม
ย
คือขวาตลอด
ว้า กูเห็นถอยมาถอยมา
เอ้า
เมื่อกี้มันเดินมาเลย
น่ากลัวมากเลย
เฮ้ย
เออ
อ้าวไม่ใช่เฮ้ย
กูบอกมึงแล้วอย่าไปเตะโม
ตายควายมาดิมึงไปปิด shift lock ก่อนดิ
อืมใช่ไปปิด shift lock ไว้
ต้องปิด
ไม่งั้น
พอกูปิด shift lock แล้วมันก็กลายเป็น cursor เมาส์ไอ้เหี้ย
ยังไงอ่ะคอนโทรล
เออใช่ถ้ามึงกดตอนนี้มันจะเป็น
กู นะ
cursor เลย This game has jump scare loud noise ไม่อยากจะพูดแบบนี้เลยวะกูไม่อยากจะโชว์อันนี้เก่ากูเลย
เชียร์ไม่ เอาไม่ปิด
ภาค chapter แรกกูเลย โอ้โหเชี่ยแม่งอย่างโง่เลยอย่าไม่อยากให้ดูอ่ะแม่ง
เฮ้ย
กูอยากจะลบทิ้งเลยสัส
มันแบบมึงเล่นปีไหนอ่ะปีนี้เหรอ
ปีก่อนบ้างนี้กูจำไม่ได้แล้ว แต่กูเคยเล่น โอ้เหี้ยแล้วเล่น
ไม่เป็นไรมือคนเราวิวัฒนาการเว้ย
และเล่นไม่จบด้วยถ้าอยากย้อนไปดูก็ไปดูเอง <laughs> กูจำได้ว่ามันจะมีขี่รถมาแล้วก็เดินไปเจอบ้านแล้วก็หากุญแจเข้า กูแล้วก็มีผีแมงมุม
เออเออ
มีแมงมุมไต่รอบบ้านไอ้เหี้ยแล้วมึงก็ไปเปิดไฟแล้วมันก็จะดิสซี่
เออ
ไอ้เหี้ยความจำแม่น
ไปดิ
เฮ้ยกูเริ่มมองเห็นแล้วอะ
before ชมคลิปนี้นะครับ กดลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ <laughs> โอ้โหกูไม่อยากโชว์ แต่ถ้าดูแล้ว
กูขยับได้แล้วพวกมึงขยับได้ยัง
มันอันนี้ครับมันเป็นคลิปที่เด็กมาก
แป๊บนึงนะ
เด็กกระโปรงมาก แนะนำว่าอย่าดูจนจบนะครับ ดูคร่าวๆให้รู้เนื้อเรื่องก็พอ อันนี้เป็น chapter 2 จากคลิปนั้นนะ
ดูคอย
เราเล่นไม่จบด้วยนะครับ
speedrun มา
Why everything selling ทำไมทุกอย่างกลับหัว
เอาเว้นเปิดคลิปยังอ่ะ
speedrun speedrun
มึงเออเปิดแล้ว แต่เปิดแบบไม่ได้พูดเปิด before อะมึงจะ speedrun ดิ กูมองไม่ทัน
ก็
ต่อไปก็ตามเทียนปะ
อันนี้มากูอธิบายให้เองเพราะว่าตรงนี้เราเล่นไปแล้ว
อ๋ออ๋อ
ฉันกำลังค้นหา ฉันกำลังมองอยู่ ฉันกำลังตามหา รักแท้
<laughs>
คุณต้องตามหาสิ่งที่มันเป็นของฉัน มันต้องการจะสื่ออะไร เปิดไฟฉายไม่ได้ไอ้เกมมันโง่ ไปไหมเดินตามเทียน
อ่ะ
ตรงนี้จะให้เดินตามเทียนนะครับ แล้วก็
ดือดือ
ไปกดสัญลักษณ์ให้ครบทุกอัน มันจะมี cutscene ทุกอัน
เอามีคนนึง เอาคนนึงรอเปิดปะคนนึงรอใส่ ที่เหลือไปหา
เราใส่อะไร
คนนึงแบบรอใส่ตรงกระดานที่เหลือไปหา
ไปไปไป
ที่อะไรแล้วกูจะได้
รอใส่
<laughs> แล้วกูก็ไม่เห็นในกล้องดิสัส
ไปดิไม่เป็นไร
อ๋อ
องุ่นไปข้างบนกับกูปะ
ตรงนี้จะมี
ปาดิปะ
น้ำเลือดออกมา
แล้วมึงอยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ครับ
ก่อนจากเล่นไปบ้างแล้วเล่นนิดเดียวนิดเดียวจริงๆ
ไปดิไปดิ มึงมองไม่เห็นไอ้เหี้ยอะไรเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันมีเสียงอะตอนแรกกูเล่นไม่เห็นมีเลย
มึงอ๋อนี่อยู่นี่โอเค
อะไรมันคนละ candle
อุ้ยทำไมมันมืดอ่ะ
มันมองไม่เห็นอ่ะ
เดี๋ยวไปอีก
อ่ะเปิด
candle candle
ทางนึงดีกว่า
ไฟ
เกมมัน
เราจะไปทางไหนอ่ะ
stamina อย่างช้าเลย แบบ
ใช่ใช่
เราไปข้างบนเราไปข้างบน
อย่าง อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวเดินไป
จอฟ้าอีกแล้ว
ไปงุ่นขึ้นข้างบนปะ
คอมพัง <laughs> คอมพังแล้ว
เยี่ยม
ข้างบนทางไหนนะ
ไปดิ
อันนี้ทางนี้ทาง
ไม่รู้กูยังหาไม่เจอเลย
ไอ้คือเดินมั่วละ Where is the next
ไอ้ผมบอกเห็นผีเดินลงมา
best candle
นี่ไงนี่
เราจะสวนกับผีไหมเนี่ย
เอ้า เออ ขอนะอย่านะใช่ปะเนี่ยไอตัวที่มันยืนอยู่เนี่ยใช่ปะมันจะเดินไปไหนไอตัวเนี่ย
อย่านะ ไม่
อย่านะไอ้เหี้ย
ทำไม
โอ้ยนี่กูตกใจที่เดิมอีกแล้ว
อุ้ย Fuck the shit man
เพิ่งเล่นมาก็ตกใจที่เดิมอีกแล้ว
ไป
โอ้ยอุ้ยนี่ไง
โอ้
นี่ไง
มันกำลังบอกมา
แมน เนี่ยผีมันวิ่งชน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ครบแล้วเนี่ยเรากดไปมันก็จะมีอะไรอะ ไหนอะ
อุ้ย
เนี่ยเราจะเริ่มมึนงงอาการภาพมันเบลอหรือเธอเนี่ยไอตัวเนี้ย
มานะ โอ้ย
ถ้าทุกคนกลับไปดู part แรกทุกคนจะจำได้นะครับแต่อย่าไปดูดีกว่า
Give back what belong to me โอ้ย
เอาอ่านไม่ทัน No man this door leads to safe Find the code and go through the portal ตามหาโค้ดแล้วก็ผ่านประตูมิตินี่ไปซะ
โอเค โอเคอันแรก
โค้ดเขียนอยู่ข้างบนกำแพงข้างๆรอบๆบ้าน
โอเค กูเห็นแล้ว you need to hurry I can hold you much longer
ต้อง รีบๆหน่อย ละกันฉันไม่สามารถ
1เท่ากับ VII ก็คือ7อันแรกคือ7อันแรกคือ7
จับเขาไว้นาน เดี๋ยวกูเติมเจ็บต่อไป
ช่วยกูหาดิ
ไม่ดิใครมาเติมก็ได้
เว้นมึงอยู่คนเดียวไปนะ
ใครมาเติมหน่อยเฮียแม่งเห็นแต่หน้าจอนี้มันไม่สนุก
อามากูเองเจ็ด
เจ็ดมึงไปดูมาจากไหนว่าเจ็ด
อยู่ห้องครัวมันมี1เท่ากับ
ไม่รู้
VII VII ก็คือ7
อ๋อมันจะติดไว้
เจ็ด
ไปดูข้างบน
อย่างนั้นกูว่าต้องข้างบนมีแน่แต่กูก็โดนแน่ อย่าฆ่ากูนะอย่าฆ่ากูนะครับ
อยู่ด้านบนเนี่ยเลย
เดี๋ยวไปตามหาช่วย เจ็ด
ไม่มีไฟกูด้วยโอ้ shit
มืดมาก
อุ้ยเชี่ยไอ้กูสองเท่ากับ v สองเท่ากับห้า
2เท่ากับ 5
สาม สามเท่ากับเก้า
เจ็ดห้า
ว้า
เก้า
โอ
กูโดนกูโดน้กูโดนกูโดนเต็มเต็ม
ย
โดนอะไรอะ
เจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้าเก้าใช่ไหม
อุ้ยเชี่ยกูไปแล้วกูไป แล้วก็มึงเดาเลขเลยเดาเลขเลยเดาเลขพอละ
ใช่
ลองกดดูก่อน759กดแล้วไม่มีอะไร
เจ็ดมากูกดเอง
759
75 7591ไป
7591
แล้วก็
มึงเรา
โอมยัง
7592
จะรู้ได้ไงว่ามันกี่ตัวเลข
หาอยู่ปะ
7592มันต้องเอ้ามันมีเยอะกว่านั้นเหรอ
อืมมึงไม่รู้นะว่ามีกี่ตัวเลข
มันควรจะมีสี่
มันใส่ได้
มันใส่ได้หลายตัวเลขอะ
มันใส่ได้หลายเลขเลขมากเลย
นี่ไงกูได้แล้ว7594 กูมั่ว
อ๋อ สวย
เชี่ยโหดเกิน
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ประสบการณ์เกมผีอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยไม่ไหวละกูหลับละกูโดนสะกดจิตกูหลับละ ไม่อีกแล้วเหรอ
โดม ไม่นะอีกแล้วเหรอ
เปิดไฟได้เปิดไฟได้
โอ้ lighter มาอีกแล้วเพื่อน
เฮ้ย lighter lighter lighter
เว้ยกูจำได้ว่า lighter มันจะมีเวลาหมดใช่ปะ
อือหือ
ใช
มันต้องหาไฟฉาย่ดิกูจำได้ใช่ปะมี
เฮ้ย
ใช่ใช่
ไฟฉายปะ
ถือได้
ไม่มี
เอง
คนละสอง
มันน่าจะมีแหละ
bro
เฮ้ย The Maze Runner
เอาอีกแล้วทุกเกมแม่งต้อง
เนี่ยเอาอีกแล้วเหรอ
ทุกเกมแม่งต้อง
กูไม่
โอเค
วิ่ง
ชอบเลยอ่ะ
ตอนนี้คือเราอยู่ตรงนี้แล้วทางออก เอางี้อ๋อออกขวาเลี้ยวขวาตลอดเลี้ยวขวาตลอดทางจนสุดแล้วเลี้ยวซ้ายไป
คือยังขวาตลอด
โอ้ย กูเห็นถอยมาถอยมา
อืม
เอ้า
เมื่อกี้มันเดิน
น่ากลัว
เออ
มาเลย
มากเลย
เมื่อกี้มันเดินมาเลยเชี่ย
ตายคนเดียวตายหมดนะตายคนเดียวตายหมด
วาย
ตายคนเดียวตายหมด
ไม่รู้
เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้
มึงเอาอีกแล้วเหรอ ไอ้เชี่ย
เอาล่ะเลี้ยวขวาตลอดทาง เลี้ยวขวาตลอดทางเรื่อยๆจนถึงทางตันแล้วเลี้ยวซ้ายตรงไปเรื่อยๆแล้วก็เลี้ยวขวาอีกรอบนึงแยกแรกแล้วก็จะถึงทางออกเลยไปดิแม่ง
อันนี้มันซ้ายมือ
ออกมาจากช่องนี
อันนี้ซ้ายมือมึง
้
ก็ใช่ไง
นะเว้ย
มึงเรียนลูกเสือไหม
ไปดินำดิ
เหรอ
มึงนำดี
อ๋อ
กูไม่ดำมึงกล้ากูมึงดำดิ
นำดิมึงยืนตรงนี้ก็มีแต่จะตายเว้ย เลี้ยวขวาตลอดทางเลี้ยวขวาตลอดทางขวาตลอด
เฮ้ยอ้าวไม่ใช่เฮ้ย
กูบอกมึงแล้วอย่าไปเตะโม
ไอ้ควายมาดิเหี้ยเหมือนกูกลัวมึงไงไอ้สัตว์
ออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อนนี่ตั้งหลักใหม่ ตั้งหลักใหม่ตั้งหลักใหม่ ไอ้องุ่นหายองุ่นตายไปเนี่ย
ไอสัตว์กูกระตุกเลย
ก็ใครหายอ่ะไม่มี
อ๋อนี่ไง
เดี๋ยวนะกูขอเช็คก่อนกูขอเช็คก่อน
เดี๋ยวนะ
โอ้ย
ตอนนี้คือ
ขอเช็คทางนี้ก่อน
บอกแล้วมันออกมาจากมันออกมา
ใช่ใช่
อ๋อ
จากตรงที่ที่เราเดิน
ทางนี้ได้ทางนี้ได้
อ๋อใช่ใช่กูมองผิดเราไปขวาแล้วก็เลี้ยวขวาตลอดทางไปไปไปทางนี้เลย
เออกูถึงว่า
ไอ้เหี้ยมึงรู้ไหมทางไหนขวาทางไหนซ้ายอ่ะแขนขวาแขนซ้ายอ่ะ
นี่ขวาทางที่อันนี้แหละ ไปขวาอันนี้สองนะไปขวาช่องสองช่องในสุดอะได้ช่องนอกสุดดิมา
แล้วมึงพากูเดินไปซ้ายซะบันเทิงเลยเหี้ย
ซ้ายมันเป็นทางตัน
กูนำเองกูนำเอง
กูก็บอกแล้วว่ามันออกจากช่องที่เรากำลังจะเดิน
เนี่ยช่อง ช่องนอกสุดอะมา
สนุกเลย
ตรง ตรงตรงตรงเฮ้ยไฟ
แล้วก็เลี้ยวขวาตลอดทางเดิน
lighter กูจะหมดแล้วเนี่ย
ขอร้องอย่าขอร้อง
ไปกูเอามาสองอัน
โยโยโย
ขอร้อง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 อย่าแล้ว
โอ้ยผี
สวยโอมกูไปละ ไอ้เจ้าทางอุ้ยไอ้เจ้าแล้วมึงวิ่งมาทางนี้เนี่ยนะ มันติดมันติดมันไม่ติดแล้ว
ไอ้เหี้ยกูกระตุกเลยว่ะโอม
ไอ้เหี้ย
โอมมึงกระตุกวะแม่งอยู่ตรง
ทำไมเมื่อกี้กูมันแปลกๆว่ะ
ไอ้เหี้ยเวนไอ้เวน
แม่งเราจะไปยังไงเนี่ยกูถามจริงก็เพิ่งจะไปยังไงเนี่ย
แล้วก็ตรงดิ
เราต้องรีบว่ะเราต้องรีบวิ่งไปว่ะ
ทางตรงดิ ทางตรงดิ
เออเรา
ไหน
แต่ stamina มันโหลดช้านะ
ต้องรีบว่ะ
เนี่ยถ้ามึงดูแผนที่มันมีสองวิธีคือเลี้ยวขวาตลอดเลี้ยวซ้ายตลอดถ้ามึงไปทางอื่นมึงจะหลงเข้ากลาง
เอ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
ต้องเลือกสักทางอ่ะไม่ขวาก็ซ้ายอ่ะ แล้วต้องเป็นเส้นนอกสุดอ่ะ
มึง lighter กูหมดแล้วอ่ะ
Lighter กูเอ้ย lighter กูมึงถืออันนึงแล้วก็หยิบอีกอันนึงมึงจะถือได้สองอัน
มึงมันไม่มีแล้วหรือมัน
นี่
มีเอาหมด
อยู่ไหน
Shit
แล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดละ
อยู่ไหนวะ
หมดละโอเคไหนรายงาน lighter ดิกูว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
ไปละกูไปละไอ้เหี้ย
โอเคงั้นเดี๋ยวโอมไปกับ Soybad
มีใครมี lighter สองอันไหมอ่ะ
กูมีสองอันตามมา
เอ้ยกูไปกับได้ได้
เราแยกคนมี lighter สองอันไปแบบคนละทีม
อุ้ยทำไมจอแดงวะ
เดี๋ยว ทำไมมันแดง
มาแล้ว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 กลับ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 
ไปโอเว่นโอเว่นเรารีบไปเรารีบไปเรา
ทางนี้ทางตรงตลอดเลี้ยวซ้ายตลอดมึงจะเจอทางตรง
ผีอยู่กูผีอยู่กู
ตรงยาวมาก
ไปไปไป
โอเคตามมาตามมา
นี่แหละทางนี้แหละทางนี้แหละ
ผีมัน respawn แล้วนะกูไม่รู้มันไปเกิดฝั่งไหน
มันเห็นกูเข้าใกล้ไง
มีแต่ทางเนี้ย
ไปโอมไปดิเออนี่แหละมึงก็ซ้ายตลอดเลย
ไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว stamina มันรีกากมาก
ค่อยๆวิ่งนะ
กูเดินอยู่
มึงมันรีฉา
ค่อยๆวิ่ง
แดงแดงโอมแดง
ไม่มันแดง มันแดงมันแดงมันแดง
อุ
อ๋อแดง้แดงหนึ่งแดงหนึ่งแดงสอง
ย ปาบปาบ
อ๋อมีผีสองตัวเหรอ
ซ้าย
ไม่คือถ้าแดงคนนึงมันจะแดงหมดตี้
อ๋อโอเคโอเคผีอยู่กับพวกกูมึงรีบไปเลย
ถึงออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ทางออกแล้ว
โอเค เราไปทางโน้น
บ้านงั้นเหรอ
A house
อ๋อเชี่ยพวกกูยังอยู่
ไหนอะบ้าน
เนี่ยแล้วทำไมเราอยู่นี่อ่ะ
เราไปทางซ้าย เดี๋ยวขอดูแผนที่ก่อน
มึงซ้ายเร็วกว่าซ้ายเร็วกว่า มันทางตรง
ความรู้เกมผีของมึงทั้งหมดมันไร้ค่าไอ้เหี้ย
ไปได้ละ เข้าทางไหน
แล้วเราไปไหนอ่ะ
เปิดไฟดิ
A house มันบอกว่า a house ข้างหน้ามันก็ต้องมีบ้านดิ นี่ไง
เดินนำเดินนำ
ไอโอมใช้ไฟคนเดียวพอ
เฮ้ยมีไอ้นี่มีไอ้นี่เอลกิส
E L L G
อะไร อะไรคืออะไรจิส
กูเพิ่งรู้เอลกิสเป็นผู้หญิง
เธอโอเคไหม ปีศาจ
The demon is getting stronger his power are overpowering mine.
กำลัง เก่งขึ้นเรื่อยๆ พลังของมันเก่งมากกว่าพลังของฉัน ฉันต้องไปแล้ว
I need to go.
ฉันจะปกป้อง
I will protect you.
เธอ ฮะ เดี๋ยวอารากิสได้โปรดบอกฉันมาก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับฉันว่ามันเกิดกับฉันขึ้นทำไมเออทำไมมันเกิดเรื่องนี้กับฉัน
ว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นกับฉัน เออ
You are the defender your soul is demon last
You are the defender
This demon
piece. Wow.
วิญญาณของคุณมันเป็นปีศาจ
ถามหน่อยว่าคนไหนวะไอ้เหี้ยกูมีตั้งสี่คน
ทุกคนเลย
อายมาสี่คน
เออ
เฮียเอาอีกแล้ว
เหี้ยโลก upside down แล้วว่ะ
มึงก็กลับหัวแล้วอารากิสมันเกิดคืออะไรกำลังมันอะไรกิสเกิดอะไรขึ้น
What's happening? เอา
เอ
เธอต้องไปแล้
เอาเอา
าที่หัก
วไม่
อ๋อไอ้เหี้ยโอมบัง
เวิร์บเวิร์บ
อารากิสไม่ เอากูติด cutscene เดินไม่ได้คนเดียวเอากูเดินไม่ได้คนเดียวเนี่ย
อาร์กิโซ อาร์กิโซ
โอ้ไม่นะ
Oh no. โอ้ยกูว่า lighter ใช้ไม่ได้ผลกับที่ตรงนี้วะ
เอาเอา
ตามเทียนตามเทียน
ทำไมสีแดงๆอ่ะ
ยบ
ไม่ได้เลยเดินไม่ ได้
Let's go let's go let's go มันไปไม่ได้วะ
อารากิส
ไปไม่ได้หันหลัง
ติดอะไรอ่ะ มันจะ jump scare มันจะ
หรือเปล่า
jump scare เสียงมันดังแล้ว
เฮ้ย
ทำไมมันแดงอ่ะ
มึง
มาแล้วมาแล้ว
พุ่งมาใส่กู พุ่งมาใส่กู
อารากิส
เหี้ยเกม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่ฉันอยู่ที่ไหนกัน
Where am I?
ผีไม่มีหน้าแด้
โอ้ยไอ้เหี้ยทางเดินว่ะ
นี่มัน
นี่ใช่เอากีดแน่เหรอ
โย
อะไรอ่ะ
อันนี้ตาสัญลักษณ์ที่เราเก็บไปตอนแรกไง
นี่มันเนตรวงแหวน
ไร
อ่ะแล้วมันก็แยกออกมา ฉันต้องเปิดพวกมันอีกแล้วงั้นเหรอต้องตามหาอีกแล้วเหรอ
ใช่ กูต้องไป
อ๋อกดเลยเลยกดได้เลยปะ
หรือว่า ทางเดียวกันอาจจะมีสัญลักษณ์อยู่
ได้
ในเฮาอื่นฮะ maybe the same way ไม่มึงไม่มีตัวเนี่ย
เปิดได้เลยเปิดได้เลยเปิดได้เลย ไม่ได้วะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
The sun was damaged by the ninja who create tornadoes โอ้ยแม่งอย่าเพิ่งเลื่อนดิ
To destroy everything in the path
to destroy everything in path
the atom surrounded
ทำลายทุกอย่างบนเส้นทาง The Atom
the world of the
เราต้องใช้เข็มทิศ
รอบรอบ รอบรอบๆโลก รอบรอบๆจักรวาล
เพื่อ
เกิดขึ้นเป็นเขาวงกตอะไรอ่ะ
destination
Use the compass to find your
Use the compass
destination
ต้องหาไออันนั้นอะเข็มทิศเออ
เข็มทิศ
เข็มทิศเหรอ
เข็มทิศอยู่ไหนอะ
นี่ไง เราต้องกดอะไรสักอย่าง
อ๋อกูเข้าใจละ
อ๋ออันนี้ อ๋อไม่ได้อะ
ถ้ากดผิดมันจะเป็นเสียงเว้ยอันนี้คืออันแรกปะ
เชี่ย ไหน
เดี๋ยวพวก
อ๋อ
กดทีละคนทีละคนทีละคนท
กูไม่ได้เปิดเสียงอะ
ีละคน
ว่าอันนี้อันแรกเดี๋ยว
ทีละคนนะทีละคนนะ โอเคขึ้นแสงต่อไปอันไหน
เฮ้ย เชี่ย
เข็มทิศเหรอ
เดี๋ยว
อันแรกอันบอกว่า the sun was damaged by the ต่อไปนินจานินจาอันนี้
เฮ้ยเชี่ย
นินจานินจาเออสวยสวยสวยฉลาดฉลาด
วะ
เฮ้ย
ทอร์เนโดทอร์เนโดตัวนี้
แล้วก็ทอร์นาโด
ทอร์นาโดทอร์นาโดกลมๆกลมๆกลมๆแล้วก็
ทอร์เนโดตัวนี้ เดี๋ยวตัวนี้ ตัวนี้
โหด
อะตอม
อะตอมอะตอม
ว่ะโหด
อะตอม
อะตอมอะตอมอะตอม
ว่ะโหดว่ะโหดว่ะ
อะตอมอันนี้นี่นี่อะตอมนิวตรอนอิเล็กตรอน
อะตอมอะตอม
เอาไม่ใช่
เออเออนั่นแหละอันนั้นแหละ
หรือใช่
ไอ้ควายหายหมด
เอ้า
จำได้จำได้
ที่หายอะตอมอันไหนวะ
แล้วก็นินจาแล้วก็นินจาเอาแล้วอะตอมมันอันไหนอะ
Sun นินจาทอร์เนโด
อะตอมนิวตรอน
อะตอม
อะตอมอะตอมอะตอมอั
อิเล็กตรอนมันก็อันนี้ไม่ใช่เหรอ
นี่
น มึงเมื่อกี้มึงกดเออ
โอเคได้ละได้ละ
เออ
ต่อ
แล้วก็โลกโลกโลก
ไปก็ world
World โลก
โลกโลก
เวอร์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 
โลกมันอันไหนไม่มี
เนี่ยต่อไปก็
อันนี้หรือเปล่า
อันไหนเหมือนโลก
เดี๋ยวเพิ่งอันสุดท้ายคือ compass โอเคอันสุดท้ายคือ
นี่ไง เอ้ยไม่ใช่
ระบบสุริยะ
compass ถูกแล้วถูกแล้ว
Yep
นี่ compass
I did it.
ฉันทำไปแล้วงั้นเหรอ
เชี่ยมันสมอง
เอ้า
เชี่ยนนโคตรโหดว่ะแม่ง
มันตายแล้วงั้นเหรอ Yes that is you นั่นคือคุณ นี่คือทั้งหมดในหัวของคุณ
เชี่ยเอลกิสมันตายแล้วอ่ะ
คุณคิดไปเองอลิคิส
You just call me August. He is gone.
เธอจากไปแล้วนั่น หมายความว่า
You are the demon right now.
คุณคือปีศาจไปแล้วตอนนี้
พวกแกคือปีศาจแล้ว
You are the bad guy
มึงคือ แบบแค่เราลด
You are the bad
แกมันเป็นคนเลว
เสีย
guy. How dare you
กล้าดียังไงมาคุยกับเธอ
แม่ง I could trust her more than
ฉัน เคยเชื่อใจ เธอมากมากกว่าคนอื่นๆ
anyone in the world. Yet you are here. She brought you right into the
เออ
You are
mess, and now you're in my house.
เธอนำคุณมาที่เขาวงกตและบ้าน การโกหก
เอาสรุปอากิสนี่คนดีป่ะเนี่ย
ของคุณ
If I die in real life then
ถ้าฉันตายไปใน real life ถ้าฉันตายไปจริงๆ
why am I still here?
Give me your soul เอาวิญญาณของคุณมาให้ฉัน
Give your
มีแต่หัวใจอ่ะ
แปลว่าอากิสมันแบบอากิสมันอยากได้วิญญาณพวกเราวะกูตอนนี้กูงงไปหมดแล้วว่าใครคนดีใครคนไม่ดีกันแน่
มีแต่หัวใจจะเอาปะล่ะ
เออ
บางทีไอ้ผีสไปเดอร์แมนอาจจะแบบมา
อันนี้คืออะไร
อุ้ยอุ้ย
ไล่เราให้เราหนีไป
อุ้ย
อุ้ยไม่
นะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
เห็นตกใจเลยไม่เห็นตกใจเลยแม่งดูทำดีผีอะไรเนี่ย ไปไปอย่ามาบังจอขอร้อง
แมงมุมขยุ้มหัวใจเลย
เอาจบ
อ้าวทำไมสั้นจังวะ
อ้าว easy bro
อ่ะแค่เนี้ย
เฮ้ย
อ่ะจบแล้วเหรอ
that's all that's all.
ใช่ไหมไอ้เหี้ย
อีกคนนึงก็จะหักมุม